ไอ้เรื่องภาพถ่ายที่ถูกบิดเบือนเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยตั้งแต่เริ่มต้นอย่างเงี้ยครับ ไอ้สิ่งที่เราเห็นผ่านภาพถ่ายมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ตาเราเห็นจริงๆนะแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันก็มีคนที่ที่เขา generate ภาพขึ้นมาแล้วก็เอาไปส่งประกวดแล้วชนะจุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยทำให้เราสนใจว่าไอ้สองสิ่งนี้มันกำลังมาบรรจบกัน นิทรรศการครั้งนี้มันก็เลยคิดว่าถ้าเราเอางานที่มันถูกเทคโนโลยีเหล่านี้ได้รับผลกระทบมาแสดงร่วมกับงานที่เป็นรูปแบบดั้งเดิมมันน่าจะทำให้เกิดการคิด ของผู้ชม คือบางคนก็งงๆนะว่าอันนี้คงเป็นภาพถ่ายเก่าแหละสุดท้ายแล้วเนี่ยพอมาพิจารณาดีๆเนี่ยเฮ้ยมันไม่จริงนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
นิทรรศการนี้มีอะไรเชื่อได้บ้างคะ
มันมัน <laughs> ก็เชื่อตามที่แต่เราอยากจะเชื่อ สวัสดีครับ ชื่ออัครา ณ คำนานะครับ ชื่อเล่นว่าหนิงนะครับ เป็น curator ของนิทรรศการครั้งนี้ครับ Photography Never Lies เออจริงๆแล้วเนี่ยผมอยู่ในแวดวงเทคโนโลยีนะมาตลอดเลยตลอดชีวิตผมเป็น engineer software engineer นะครับแล้วก็สนใจภาพถ่ายด้วยพอเราสนใจภาพถ่ายแล้วเราก็อยู่ในวงแวดวงเทคโนโลยีเนี่ย เราก็เลยเห็นความเคลื่อนไหว ของทั้งสองโลก ขนานกันไปแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันก็มีประเด็นเรื่องที่แบบว่าเออคนที่ที่เขา generate ภาพจิตรกรรมขึ้นมาแล้วก็เอาไปส่งประกวดแล้วชนะจุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยทำให้เราสนใจว่าไอ้สองสิ่งนี้มันกำลังมาบรรจบกันเหมือนกับการกำเนิดกล้องถ่ายรูปขึ้นนะครับตอนนั้นคนก็ยังวาดรูปอยู่แล้วมันก็เกิดกล้องขึ้นมาทำให้เราแบบว่าเอ้ยเราคงไม่ต้องวาดภาพเหมือนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้มันก็เป็นเหมือนประมาณว่าซ้ำรอยเดิมเลยคือเราไม่ต้องถ่ายรูปแล้วเราใช้ gen เอาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมกำลังคิดว่าประวัติศาสตร์พวกนี้มันจะค่อนข้างเหมือนเดิมคือมันจะไม่มีการหักล้างแต่ว่าเอ้ยโอ้กล้องเกิดขึ้นมาแล้วนี่การวาดภาพคงตายสาบสูญเรียบร้อยหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับตรงจุดนี้ทำให้ผมสนใจว่าไอ้การบรรจบกันของไอ้สองโลกเนี้ยมันน่าจะทำให้เกิดสิ่งที่มันน่าสนใจในในแวดวงต่างๆไอ้จุดเริ่มต้นตรงนี้เราคิดมานานแล้วว่าเฮ้ยมันต้องทำสักทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วบังเอิญมี มีโอกาสมีโอกาสจากทาง บี ไอ ซี ซี นะครับก็เลยรวบรวมสิ่งที่เรารู้มา ที่ที่เราหามาเนี่ยแล้วเราก็ลอง เอามาทำดูณจุดนั้นนะครับ งานแรกเลยที่อยากให้ดูนะครับเป็นอของช่างช่างภาพชาวเยอรมันบอริสเอลเด็กเซนนะครับที่เลือกมาให้ให้ดูงานเนี้ยเป็นงานแรกเพราะว่าเป็นงานที่ถูกสร้างด้วย เอ ไอ ภาพเนี้ยเขาส่งประกวดไปที่งานประกวดภาพถ่ายงานหนึ่งใหญ่มากระดับโลกเลยจับพลัดจับผลูไงได้รางวัลที่หนึ่งด้วยนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย พอได้รางวัลมาเนี่ยเขาก็ส่งข้อมูลไปบอกทางกองประกวดว่าอันนี้มันไม่ใช่ภาพถ่ายจริงนะมันเป็นสิ่งที่ถูก generate ขึ้นมาจาก เอ ไอ เขาก็เออบอกความตั้งใจเขานะว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการกวนอะไรนะครับคือเขาต้องการเนี่ยที่ที่จะ อยากรู้ว่าการประกวดภาพถ่ายเนี่ยจะเริ่มยอมรับสิ่งที่ถูก generate มาจาก เอ ไอ หรือยังงานเขาถูกจัดแสดงหนึ่งวัน โดนปลดออก <laughs> งานที่อยากให้มา มาดูถือว่าเป็น ส่วนที่หลักเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่าง สองผนังผนังแรกเนี่ย เราเห็นว่าเออนี่เป็นงานคล้ายๆงานสารคดีของการกลับไปสำรวจ ชีวิตของครอบครัว หลายรุ่นของเขานะครับก็จะเป็นภาพครอบครัวที่เขากลับไป research มาอพยพมาจากที่ไหนครอบครัวปู่เขาอะไรเงี้ยครับจากจักรพรรดิจูหยวนจางสมัย นานมากอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็กลับไปเอาเอกสารเอาสิ่งต่างๆที่อยู่ในครอบครัวเขาเนี่ยมาถ่ายภาพอันนี้ก็เป็นภาพ ภาพจริงทั้งฝั่งเนี้ยก็ก็เป็นเรื่องคล้ายๆกันก็คือเป็นการแบบว่าสำรวจครอบครัวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือถูกสร้างมาจาก เอ ไอ generate ขึ้นมา อย่างเช่นแบบว่าเขาเนี่ยไม่ไม่เคยเห็นว่าปู่เขาเป็นยังไงก่อนจะเลยต้องต้องหาข้อมูลก่อนถามแม่ถามพ่อว่าหน้าตาเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ยังไงนะครับจนได้ภาพออกมานะครับก็จะมีภาพที่สำคัญอย่างเช่นภาพภาพนี้ คุณย่า คุณย่าของเขาก็คือเขาไม่เคยเห็นหน้าคุณย่าแล้วเอาภาพนี้กลับไปให้แม่ดูว่าใช่ไหมแม่บอกใช่ <laughs> ก็เลยแบบเฮ้ยน่าสนใจมันคือการซ่อมแซมความทรงจำครับซึ่งครอบครัว endorse ด้วยว่าถูกต้อง
พอมันเริ่มมีคนเอา เอ ไอ มาใช้ มันมีข้อถกเถียงเรื่องความจริงแท้ ในการถ่ายภาพไหมคะ
เอาเอาสมัยก่อนมันจะมีนี่อ่า war photographer คนแรกเขาชื่อว่าโรเจอร์เฟนทอนไปถ่าย ไปถ่ายสงครามเป็นถนนแล้วก็ มี ลูกปืนใหญ่ ตกอยู่ ทีเนี้ย มีคนไปเจอว่า ไอ้ภาพที่เขาเอามาใช้เนี่ยรูป original มันเนี่ยไม่มีรูปปืนใหญ่อันนี้คือก็ยังเป็นข้อถกเถียงอยู่นะครับว่าอันไหนเนี่ยคือ retouch อันนี้สุดโต่งมากคือมันคือภาพสงครามที่เราต้องเราต้องนำเสนอความจริง ออกไปเพื่อให้รู้ว่า เนี่ยเกิดสงครามขึ้น ช่างภาพอาจจะไม่ได้ขอก็ได้ อาจจะเป็น editor อาจจะเป็นนักการเมือง อาจจะเป็นใครก็ได้ ช่วยเพิ่มลูกปืนใหญ่ให้หน่อย หรือช่วยลดช่วยลดลูกปืนใหญ่ให้หน่อย เออมันก็กลายเป็นแบบว่าอ้าวนี่ความจริงของใคร จริงๆเราไม่รู้ด้วยนะว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกปืนใหญ่เนี่ยมันลดมันน้อยหรือมาก เรารู้แค่ว่าปลายทางเนี่ยเราเห็นว่าเออมันมีสองลูกที่ลูกปืนใหญ่น้อยกับมากปรากฏขึ้นมา แต่ว่าไอ้สิ่งนี้มันทำให้เกิดข้อถกเถียงกันในอีกร้อยปีถัดมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นณตรงตรงจุดนั้น ไอ้เรื่องภาพถ่ายที่ถูกบิดเบือนเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยตั้งแต่เริ่มต้นอย่างเงี้ยครับเอาเอาจริงๆอย่างคือเล่าคือว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นผ่านภาพถ่าย มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ตาเราเห็นจริงๆนะ ใช่ไหม โดย common sense นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันคือการที่ เราพยายามจะใส่ความจริงเข้าไปให้มากที่สุดอะแต่ว่ามันทำไม่ได้หรอก มันทำไม่ได้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ด้วยกระบวนการทาง เทคนิคของกล้องก็ตามนะครับ ด้วยทัศนคติของคนถ่าย ด้วยทัศนคติอคติของ editor หรือ curator ที่เขาต้องการที่จะนำเสนออะไร ตัดทอนอะไรอะไร แต่โดยธรรมชาติของมันเนี่ยมันไม่สามารถสะท้อนความจริงออกมาได้ครบถ้วนหรอกเออมันก็ได้ประมาณนึงอ่ะเราก็ดูว่าเออเราคงเชื่อได้ประมาณนึงถ้าถ้าเชื่อทั้งหมดก็คงไม่ได้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ากระบวนการก่อนหน้านั้นคืออะไร แล้วก็สิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่มันอยู่รายรายล้อมไอ้กรอบสี่เหลี่ยมนั้นนะ เราไม่รู้ไงอันนี้คือแค่ตัวอย่างเบื้องต้นนะ เรายังไม่รู้ถึง อคติทัศนคติของคนถ่ายด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเรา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 รู้แค่ว่ามันเป็นหลักฐานหนึ่งที่ เราพอที่จะเชื่อถือได้ แต่อย่าเชื่อทั้งหมดอ่าเราเราก็ต้องอย่างนี้พระพุทธเจ้าเขาว่าไว้อย่างนั้นอะไรเงี้ยครับจะไปเชื่อทั้งหมด
นิทรรศการนี้มีอะไรเชื่อได้บ้างคะ
มันมัน <laughs> ก็เชื่อตามที่แต่เราอยากจะเชื่อ